ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN ครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาให้ดูเนาะ FX ก็กำลังทำอยู่เนาะท่อลมกำลังมาแล้วยังใช้ไม่ได้ก็ต้องเอาไปทำข้อต่อเข้ากับเยื้องอีกก็น่าจะพักใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเอามาให้ชมกัน คลิปนี้ก็มาตอบคำถามเหมือนเดิมเนาะก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดู ก็ถ้าใครมีปัญหาก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ผมก็จะพยายามไปหาความรู้อันไหนที่ผมไม่รู้เนาะผมก็จะพยายามไปหาแล้วก็เอามาตอบให้นะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับเขาถามว่าปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนอ่านเปล่า เขาถามว่าปั๊มลมมีพักกับไม่มีพักต่างกันยังไง นี่คูลาเต้นะครับรักแรงดันลม ก็จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้ช่างแล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปั๊มนะแต่ผมก็ไปถามกับบริษัทกับคนที่เขานำเข้ามาแล้วนะครับว่า ปั๊มลมไฟฟ้ายิงตรงกับพักคู่มันต่างกันอย่างไรนะครับก็ได้คำตอบมาว่าการทำแรงดันไม่ต่างกันนะครับมันก็สามารถอัดได้ 6,000 เหมือนเท่ากัน แต่ว่า มีพักมันจะใช้สำหรับถังที่ว่าเขาเอาไว้เติมอ่ะถังสำรองอะครับมันก็คือความร้อนมันจะขึ้นช้ากว่าแบบไม่มีพักนะครับแล้วระบบความชื้นของมัน ความชื้นในระบบของมันจะดีกว่าแบบไม่มีพักนะครับข้อแตกต่างของมันเนาะ ก็คือแบบมีพัก เอาแบบไม่มีพัก ผมพูดซ้ำอีกเปล่า แบบไม่มีพัก มันก็ปั๊มได้ 6,000 แต่ว่ามันจะร้อนเร็ว แล้วก็ความชื้นในระบบเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในความคิดของผมนะถ้าเรามาเติมแค่หลอดอลูเฉพาะที่ตัวปืนก็ไม่มีพักผมก็ว่ามันก็ใช้ได้นะแต่ถ้าใครมีถังสำรองแบบว่าใหญ่ๆเวลาเข้าป่านะก็ใช้แบบมีพักก็น่าจะเหมาะกว่านะครับสำหรับปั๊มลมเนาะ อันนี้ก็ไปถามมาให้แล้วนะครับ ก็มาอ่านต่อนะครับคุณสุภาษิตนะครับงามจารุเกียงไกรก็ถามว่าลำเหล็กลำทองเหลืองต่างกันยังไงครับเห็นของไทยส่วนมากมีแต่ลำทองเหลืองในขณะที่ ของนอกเป็นลำเหล็กนะครับอันนี้ก็ เอาในความคิดผมนะตอบในความคิดผมนะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือราคานะครับอย่างที่สองเลยก็คือน้ำหนักนะครับ อย่างลำเหล็ก ถ้าเป็นลำนอกมันก็ตก 3,500 4,500 แต่ถ้าลำทองเหลืองมันก็600ถึง 1,000 มันก็ซื้อได้แล้วนะครับราคามันก็ต่างกันเนาะ ถามว่าทำไมไทยถึงไม่ใช้นะครับ มันก็มีใช้นะครับแล้วถามว่าทำไมนอกใช้แต่ลำเหล็ก ก็คือ เอาตามความเข้าใจผมนะประเทศนอกเขากฎหมายเขาไม่ได้เข้มเหมือนประเทศไทยนะครับเขาก็มีการแข่งขันกันมีจัดชิงถ้วยกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาลำที่มันดีๆ เพื่อไปแข่งขันกันนะครับ เพื่อชิงถ้วยนะ แต่ส่วนในไทยของเรามันไม่ได้เปิดเผยนะครับ ก็เลยใช้กันส่วนมากก็เอาไว้ล่านะ เพราะฉะนั้นถ้าไว้ล่าผมว่าลำทองเหลืองมันก็เพียงพอนะครับ ในการล่าของเราเนาะในประเทศไทยของเราเนาะ ถ้าประเทศไทยเราเปิดเหมือนประเทศนอก ผมก็ว่าประเทศไทยมันก็ต้องมีลำเหล็กที่ว่าดีๆ ไว้ใช้กับเขาแหละ แต่ตอนนี้มัน ประเทศเรามันไม่เปิดเหมือนเขาเนาะส่วนมากก็จะเป็นลำทองเหลืองนะเขาเน้นล่า เพราะว่าราคามันก็ต่างน้ำหนักมันก็ต่างนะครับ อันนี้ตอบตามความเข้าใจของผมนะ ถามว่าคนไทยมีเล่นไหมมีนะครับ มีคนเล่นนะครับ คุณชัยพรนะครับเขาบอกว่าพี่ครับใช้ลูก20ต้องตั้งลมเท่าไหร่ถึงจะเหมาะครับ อันนี้มันก็ตอบยากเนาะมันอยู่ที่ความยาวลำความยาวของลำด้วยเนาะแต่มาตรฐานเลย ถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำให้ตั้ง1,800ของโรงงานนะครับ แล้วก็คุณฮันเตอร์ตัวหนอน M4 จะขยายเป็น M5 ได้ไหมมันก็ได้นะครับ ถ้าเรามีดอกตาร์ฟนะครับ ก็ ส่วนมากเนาะมันถ้ามันหวานเนาะมันก็ต้องขยายนะ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับ คุณสะอาดสุขศักดิ์นะครับ คลิปนี้ก็จะไปเร็วหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะยาว ใส่เม็ดฟีโน่แล้วอัดลมได้เท่าไหร่และตีแตกที่เท่าไหร่นะครับ ใส่เม็ดฟีโน่มันก็เหมือนกับเราใส่ชุดโมวาลนะครับ ตามใน Lazada มันก็มีขายเนาะแต่ว่าใส่เม็ดฟีโน่ผมว่ามันประหยัดแล้วมันหาง่ายกว่า แล้วมันก็สามารถตีแรงดันได้สูงๆเหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่เราใส่ชุดโมวาลนะครับ เท่าที่ผมลองเนาะอย่างชุดโมวาลถ้ายิงตรงมันก็ ประมาณ 2,500 นะครับ มันก็ตีได้ประมาณ 2,500 ถามว่า 3,000 ตีได้ไหมแต่มันตีได้แต่ไม่เหมาะนะครับ เวลาเราอัดลมเยอะ แรงต้านมันเยอะนะครับ มันจะทำให้หน้าซูเปอร์ลีนของเรายุบไปในบ่าวาล์วนะครับ มันก็ ต้องเอาไปแก้อีก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจริงตรงก็ 2,500 ก็พอแล้วนะครับ เสียงแก๊กๆเรียกว่างูมาไม่มีเนาะใบไม้ ก็สรุปนะครับ เม็ดฟีโน่ตีลมแตกเท่าไหร่ก็ 2,500 นะเอา 2,500 ถ้า 3,000 ก็ควรติดเล็กนะครับ ให้มันปล่อยมาที่ 1,800 มันยังไงมันก็แตกนะครับ ขอสอบถามหน่อยครับ เกจเสียบ่อยเป็นเพราะอะไร อันนี้ก็มีเพื่อนช่วยตอบเนาะบางคน อย่างเมื่อก่อนนะ อย่างผมเมื่อก่อนผมเล่นลม1,500ผมก็ใส่เกจ1,500พออัดไปเหมือนแบบมันเต็มที่เต็มกำลังของมันนะครับ มันก็เสียบ่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่น 2,600 ก็ใส่เกจที่ถังเป็น 5,000 หรือ 6,000 นะครับ มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ถ้าเราเล่น 2,600 แล้วไปใส่ 3,000 มันก็เท่ากับว่าถ้าเป็นไมล์รถมันก็แตะสีเหลืองแล้วมันก็อันตรายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองขยับ เพิ่มเกจขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาถามว่าลำเบอร์3ยาวกี่นิ้วถึงจะหวังผลดีครับเอาสักไม่เกิน30เมตรกลุ่มเหรียญ10ก็พอใช้ลมเท่าไหร่ตอนนี้บล็อกแกนวาล์ว2มิลเกิน70นัด ลมยังเหลือน่าจะยิงได้อีก 20-30 นัดถัง45ลำเบอร์3นะครับ จากประสบการณ์ของผมนะผมยังไม่เคยได้ ถามว่าเคยจับไหมเคยเทสไหมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้จริงๆจังๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ผมก็ขอข้ามนะคะ ไม่ได้ข้ามหรอกเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนเนาะว่าลำเบอร์3อ่ะมัน ยาว12นิ้วมันหวังผลกี่เมตรยาว24นิ้วมันหวังผลกี่เมตรเพราะว่าลูกเบอร์3มันหนักนะครับผมก็ได้จับได้เทสแต่ก็ยังไม่จริงจังนะครับอันนี้ก็ขอติดไว้ก่อนเนาะ อันนี้คุณสุเทพยูริสเขาบอกว่าลูกที่แถมมาสวยมากแต่ยิง กลุ่มไม่ได้เพราะลูกตอกหนัก19ที่ผมตั้งไว้อันนี้ก็มีส่วนนะครับอย่างเราเคยใช้ลูก19หรือ ยกตัวอย่างเราใช้ฝาดำพอเราไปยิงฝาแดงมันก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างนะครับเพราะว่า อะไรอะค่าที่เราเซตนะมันเหมาะกับลูกหนักไปแล้วนะครับพอเรามายิงลูกเบามันก็มีส่วนที่ ทำกลุ่มไม่ได้นะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าของเดิมเขาใช้19เนาะแล้วก็เอา 15.8 ไปยิงเนาะมันก็เพี้ยนนะครับมันก็เพี้ยน อันนี้ อ้ายนะครับ FC จากสปป.ลาวขออนุญาตสอบถามนะครับ 3,000 PSI กิ้งก่ามไล่กัน 3,000 PSI ยิงได้กี่นัดครับสูบครั้งหนึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ไม่ใช่ FC ก็คือ คนที่อยู่ฝั่งลาวนะครับ ก็น่าจะฟังกันออกเนาะน่าจะฟังภาษาไทยออกเนาะ ก็ถามว่า 3,000 เติมครั้งหนึ่งยิงได้กี่นัดมันก็ขึ้นอยู่กับถังนะครับ อย่างของท่านเมื่อกี้ถัง 0.45 เขาก็สามารถยิงได้เกือบ100 นัดเลยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับถังของเรานะครับกับการเซตของเรานะครับ ก็ถ้าสรุป เอายกตัวอย่างของพี่คนเมื่อกี้นะเขายิงได้ประมาณ90 นัดต่อการเติมลม1ครั้งนะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับแฟนจากสปป.ลาวที่สอบถามเข้ามานะครับ ก็ถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยไม่ได้ก็พิมพ์เป็นภาษาลาวมาก็ได้นะครับผมก็จะพอแปลได้เนาะมันก็ภาษามันก็ใกล้เคียงกันอยู่เนาะมันก็น่าจะพอได้อยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็หมดแล้ว ก็มีประมาณ 16-17 คอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมนะครับใครมีปัญหา ก็คอมเมนต์มาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับส่วน FX ก็น่าจะเป็นเดือนเนาะโครงการเป็นเดือน แต่จากที่ผมมองผมว่ามันก็สวยนะ มันได้เปรียบ M4 ตรงที่ว่าช่วงลำมันยาวกว่า ตอนนี้ที่ผมขึ้นอยู่มันก็ยาว23นิ้วนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอากลุ่มมาให้ดูกันนะครับ ว่ายาวทั้งตัวมันยาวเท่าไหร่น้ำหนักมันหนัก รวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ลำยาวมันยิงกลุ่ม30เมตรเป็นยังไง อนาคตก็อาจจะมาทำเป็นมินิก็ได้นะครับ FX mini แต่ว่าผมว่าตอนนี้ลำเต็มโดยรวมกับหุ่นมันแล้วมันก็พอกับ M4 ตัว สายเปนะครับ ก็คือมันไม่ยาวมากเนาะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถึงผมไม่รู้ผมก็จะพยายามไปถามคนที่เขารู้มาตอบให้ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ บายแล้วครับ